การช่วยฟื้นคืนชีพ หรือ ซี พี อาร์ ซี พี อาร์ หมายถึงการทำให้ฟื้นคืนชีพจากความตาย โดยการแก้ไขระบบไหลเวียนเลือด และระบบการนำออกซิเจนเข้าออกร่างกาย การตายจะเกิดหลังจากที่ผู้ป่วยหยุดหายใจ ทำให้ร่างกายขาดออกซิเจนที่จะไปเลี้ยงอวัยวะต่างๆที่สำคัญ โดยเฉพาะสมอง หากคุณเจอเหตุการณ์ อย่าตกใจ คุณสามารถช่วยเหลือผู้อื่นได้ ถ้ารู้วิธีการทำ ซี พี อาร์ ขั้นตอนแรก ดูการตอบสนองของผู้ป่วย ว่ามีการตอบสนองหรือไม่ โดยการตีเบาๆที่แขนหรือบ่า ตรวจชีพจรที่คาโรติก และให้ตรวจการหายใจ โดยใช้นิ้วมือวางบริเวณจมูก วิธีแจ้งหน่วยฉุกเฉินเพื่อขอความช่วยเหลือ หนึ่ง บอกสถานที่เกิดเหตุ สอง เหตุการณ์ที่เกิดขึ้น สาม อาการของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย สี่ จำนวนผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย ห้า การช่วยเหลือเบื้องต้น หก เบอร์โทรศัพท์ติดต่อกลับ ซี พี อาร์ มีประโยชน์อย่างไร เป็นการช่วยเหลืออย่างเร่งด่วนแก่ผู้ที่หมดสติจากภาวะหัวใจหยุดเต้นหรือหยุดหายใจ หรือทั้งสองอย่างร่วมกันเพื่อให้กระบวนการทำงานของระบบไหลเวียนเลือดกลับมา ซี พี อาร์ ช่วยได้อย่างไร ซี พี อาร์ มีประโยชน์มากที่สุดในการช่วยเหลือผู้ป่วยที่เสียชีวิตกระทันหัน จากสถิติการตายของผู้ป่วยทั่วโลก รวมทั้งของประเทศไทย พบว่าสาเหตุการตายอันดับหนึ่งเกิดจากโรคหัวใจ สองในสาม ของผู้ป่วยโรคหัวใจ จะตายจากกล้ามเนื้อหัวใจวายเฉียบพลัน ประมาณครึ่งหนึ่งของผู้ป่วยจะเสียชีวิตก่อนตั้งแต่มาถึงโรงพยาบาล การช่วยเหลือ ซี พี อาร์ จะสามารถช่วยเหลือผู้ป่วยให้รอดชีวิตได้ การทำ ซี พี อาร์ มีขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ดูการตอบสนองของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย สอง ขอความช่วยเหลือและแจ้งหน่วยแพทย์ฉุกเฉิน สาม จัดท่าผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย สี่ เปิดทางเดินหายใจ ลิ้นเป็นสาเหตุการปิดกั้นทางเดินหายใจที่พบบ่อยที่สุด การเปิดทางเดินหายใจด้วยวิธีการกดหน้าผากและยกคางจะช่วยให้ลิ้นไม่ปิดทางเดินหายใจ ห้า ตรวจการหายใจ จับผู้ป่วยอ้าปากเพื่อดูว่ามีอะไรอยู่ในปากหรือไม่ เช่น เศษอาหาร น้ำลาย หรือฟันปลอมชนิดถอดได้ ให้กวาดออกให้หมด หก ช่วยการหายใจ เจ็ด ตรวจชีพจร ขณะที่เป่าลมเข้าปาก ตาชำเลืองมองที่หน้าอก หน้าอกจะกระเพื่อมยกขึ้นสูง และเมื่อเป่าลมหมดแล้ว ถอนปากออกมา จะรู้สึกว่าลมออกมาจากปาก หรือจมูกของผู้ป่วย แสดงว่าทำได้ถูกวิธี และอากาศได้ถูกเป่าเข้าไปในปอดของผู้ป่วยหรือผู้บาดเจ็บ ผู้ปฐมพยาบาลรู้สึกได้ว่ามีอะไรกีดขวางทางเดินหายใจหรือไม่ โดยสังเกตจากความคล่องของอากาศเข้าไป แปด กดหน้าอก ลักษณะท่าทางการกดหน้าอกที่ถูกต้อง ใช้สันมือวางลงบนตำแหน่ง หรือกดจุดที่บริเวณกลางกระดูกหน้าอกส่วนล่าง วางสันมือข้างที่ถนัด ตรงจุดบริเวณกลางกระดูกหน้าอกส่วนล่าง ใช้สันมือทั้งสองข้าง วางซ้อนกัน พร้อมกับโน้มตัวไปข้างหน้า เหยียดแขนตรง ในกรณีที่มีผู้ปฐมพยาบาลสองคน หนึ่ง ผู้ปฐมพยาบาลคนที่หนึ่ง ช่วยในการเป่าปาก สอง ผู้ปฐมพยาบาลคนที่สอง ช่วยในการกดหน้าอก การกดหน้าอกนั้นใช้น้ำหนักตัวผ่านแขนทั้งสอง ลงบนกระดูกหน้าอก ความแรงที่กดต้องให้ยุบลงไปหนึ่งนิ้วครึ่งถึงสองนิ้ว ผ่อนมือที่กดให้อกได้ขยายตัวกลับ เพื่อให้เลือดไหลกลับเข้าสู่หัวใจ ก่อนถูกบีบเข้าอีกครั้ง การกดหน้าอกเพื่อกระตุ้นหัวใจต้องทำเป็นจังหวะที่สม่ำเสมอในอัตราหนึ่งครั้งต่อวินาทีหรือ หกสิบ ครั้งต่อนาที ถ้าอัตราการกดน้อยกว่า หกสิบ ครั้งต่อนาทีจะไม่มีผล การกดซ้ำๆกันเร็วจนเกินไป จะทำให้หัวใจไม่มีเวลาคลายตัว เพื่อรับเลือดที่มีออกซิเจน เมื่อเริ่มกดหน้าอกในอัตราเท่าไหร่ ก็ต้องดำเนินในอัตราเดิมไปเรื่อยๆ ไม่ควรหยุดกดนานเกิน ห้า วินาที เพราะจะทำให้ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยได้รับออกซิเจนไม่เพียงพอ ในกรณีที่เป็นเด็ก อัตราการกดหน้าอกอยู่ระหว่าง แปดสิบถึงหนึ่งร้อย ครั้งต่อนาที ความพอดีของแรงกดนับว่าสำคัญที่สุด ถ้ากดแรงเกินไป อาจเกิดภาวะแทรกซ้อนได้ สำหรับทารกให้ใช้ปลายนิ้วมือที่ถนัดกดลงตรงกลางกระดูกหน้าอก สำหรับเด็กวัยตั้งแต่ หนึ่งถึงสิบ ปี ให้ใช้สันมือข้างที่ถนัดมือเดียวเช่นกัน ข้อผิดพลาดที่พบได้บ่อยในการกดหน้าอก หนึ่ง ผู้ปฐมพยาบาลงอข้อศอก ทำให้แขนเหยียดไม่ตึง สอง แขนของผู้ปฐมพยาบาลไม่ตั้งฉากกับหน้าอกของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย สาม นิ้วมือจิกลงบนหน้าอกของผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วย สี่ สันมือของผู้ปฐมพยาบาลวางบนตำแหน่งไม่ถูกต้อง และเคลื่อนที่ในขณะที่กดหน้าอก ห้า กดไม่เป็นจังหวะสม่ำเสมอ และกระตุก เมื่อไหร่ถึงจะทำ CPR หนึ่ง เมื่อผู้ป่วยหมดสติ สอง เมื่อหัวใจผู้ป่วยหยุดเต้น สาม เมื่อผู้ป่วยหยุดหายใจ การทำ CPR ต้องทำอย่างรวดเร็วภายใน สี่ นาที เพราะการหยุดหายใจชั่วคราวที่นานเกิน สี่ นาที อาจทำให้ผู้บาดเจ็บหรือผู้ป่วยถึงแก่ความตายได้ สรุปขั้นตอนการช่วยฟื้นคืนชีพ หรือ CPR ประเมินสถานการณ์สิ่งแวดล้อม ปลอดภัยหรือไม่ ประเมินความรู้สึกตัว เมื่อไม่รู้สึกตัว ให้โทรแจ้งขอความช่วยเหลือ หนึ่งหกหกเก้า ไม่รู้สึกตัวและไม่มีชีพจร ให้เปิดทางเดินหายใจให้โล่ง และกดนวดหัวใจ อัตรา สามสิบต่อสอง